ทริปนี้พาไปโรงแรม The Standard Bangkok ที่เป็น flagship ของเอเชียนะครับ ที่นี่เป็นที่สุดของการออกแบบดีไซน์ retro modern ที่ต้องยอมรับเลยว่าสวยสุดๆครับ มาพักที่นี่ได้วิวที่สูงที่สุดของกรุงเทพไปด้วย จะสวยขนาดไหนไปรับชมกันกับผมเซมเที่ยวสุดตัวครับ และเรามากันที่ตึกมหานครนะครับ เป็นตึกที่สูงที่สุดอันดับ สอง ของไทยตอนนี้รองจากแมกโนเลียวอเตอร์ฟรอนต์ของไอคอนสยามนะครับ ซึ่งป้ายโรงแรมเขาเนี่ยจะกลับหัวแบบนี้นะครับ คือเขาไม่ได้ติดผิดนะครับ โรงแรม The Standard Bangkok เขาจะอยู่กับตัวตึกมหานครเลย เป็นโรงแรมที่โดดเด่นเรื่องดีไซน์แบบสุดๆครับ เขาวางให้เป็น flagship property ของเอเชีย โทนจะเป็นลักษณะ retro modern มีความย้อนยุคแต่ก็มีความทันสมัยในตัวครับ เออ ทั้งย้อนยุคทันสมัยก็แปลกดีเหมือนกัน ดูแต่ละชั้นของเขานะครับ โทนสีนี่ไม่เหมือนกันเลยครับ งานออกแบบทั้งหมดที่เห็นนี่คือมาจากไฮเม่ฮายอนศิลปินชาวสเปนครับ มีสวดทรงลวดลายแปลกตาดูเท่ๆ hip ๆ มีชีวิตชีวา ทั้งโรงแรมเนี่ยเหมือนเป็นงานศิลปะไปซะทุกอย่างเลยครับ ข้าวของที่จัดวางเฟอร์นิเจอร์ที่เลือกใช้ในห้องแต่ละห้อง มันลงตัวไปหมดทุกอย่างเลย ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ พวกฟังก์ชันการใช้งานก็ยังสะดวกด้วย อย่างทีวีเนี่ยก็สามารถเชื่อมกับมือถือได้ พวกสวิตช์ไฟม่านต่างๆ นี่ก็ทำเป็นปุ่มง่ายๆให้ใช้งานได้หมดเลย การได้เข้ามาโรงแรมนี้ก็เหมือนกับเราหลุดเข้ามาในโลกศิลปะโดยไม่ทันตั้งตัวเลยแหละครับ
มันเรียบสักจนไม่กล้านั่ง <laughs> นั่งแล้วแบบโอ๊ยห้องสวยมากเลยอ่ะ แล้วดีไซน์โรงแรมโคตรสวยเลยเดี๋ยว เราจะไปเดินเล่นกันไปดูในตอนแรกกะว่าเฮ้ยมามันนั่งนอนนอนมานอนเล่นกันตั้งสองชั่วโมงสองชั่วโมง พอเห็นศิลปะสไตล์แบบนี้นะครับ ไม่ไหวอดใจไม่ไหวไปถ่ายรูปเล่นกันดีกว่า สนุกสนุก
ใช่ ไปดูว่าเขามีมุมถ่ายรูปเยอะจริงไหม
ตู้เย็นอะไรข้างในนี่คือเรียกว่า เป็นระเบียบเรียบร้อยฝังอยู่ข้างในหมดเลย ไม่มีออกมาให้ดูรกนะฮะ โอ้โห อ่างอาบน้ำให้ผมด้วย โอ้โห ดูแล้วโทนสีแล้วก็การจัดวางสวยงามมาก โอ้โห อัตโนมัตินะครับ สวยยันในลิฟต์ <laughs> โอ้โห ในลิฟต์ยังสวยครับผม
เราจะไปชั้น สี่ กันครับ ที่ The Standard เขาจะมีห้องนี้เท่านั้นนะฮะที่เป็นโทนสีขาวดำเป็นห้องทานน้ำชา ค็อกเทล ม็อกเทลต่างๆ สีสันดีไซน์นี่คือสุดยอดจริงๆครับ อย่างกับหลุดมาจากนิทาน Alice in Wonderland เลย ข้างๆกันเนี่ยก็คือ The Parlor นะครับเป็นเหมือน lounge หรือโซนนั่งเล่น บางวันก็จะมีดีเจมาเปิดเพลงกันด้วย จะพักผ่อนหย่อนใจหรือไปถ่ายรูปเก๋ๆก็ได้หมดครับ ส่วนชั้น สาม นี่ก็จะเป็นโซนห้องประชุม ซึ่งแม้แต่ห้องประชุมเขาเนี่ยก็ยังตกแต่งได้เข้าธีมครับ
คือเวลาใช้สีหลาย ๆ สีอะแล้วเอามา match รวมกันอะบางทีมันก็จะดูแบบงง ๆ ว่าจะเป็นโทนไหน แต่ว่าที่นี่เขาใช้เนี่ยหลายสีมาก แต่ว่าออกมาแล้วมันทำไมมันดูสวยไม่รู้นะโทนที่เขาใช้อะแปลกมาก ปกติที่อื่นก็จะใช้สองสีสามสีแค่นี้เพื่อให้มันแบบคุมโทนไงแต่ที่เนี่ยใช้หลายสีแต่แบบก็ยังได้โทนที่สวยอยู่โอ้โหชอบมากเลย
ชั้นหนึ่งของโรงแรมจะมีร้าน The Shop นะครับเป็นร้านขายของฝากของที่ระลึกต่างๆที่เข้าธีมกับทางโรงแรมครับดูแปลกตาและก็น่ารักครับ
ที่ช็อปตรงข้างล่างของโรงแรมนะคะ สินค้าแบบน่ารักน่ารักวางขายเต็มเลย จะไม่เหมือนกับโรงแรมอื่นทั่วไป มีทั้งสินค้าที่เป็นของตัวโรงแรมเองแล้วก็สินค้าฝากขาย แต่ดูแต่ละอย่างอ่ะคือน่าซื้อมากเลย ที่นี่ฟิตเนสเขาจะเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าสมมติว่าใครมาที่นี่แล้วไม่ได้ออกชุดออกกำลังกายมานะ ที่นี่เขาก็มีให้บริการนะคะ เลือกได้เลยค่ะ แต่ละสีแต่ละไซส์มีหมดเลย นี่นะคะ มีตั้งแต่รองเท้าน้องหมาไว้แรกเกิดยันวัยโต และของเล่นของน้องเซมค่ะ
นี่ครับรปภ
น่ารักมากเลย
ฝนตกอีกแล้ว
เหมือนร่มจะบินยังไง
เพื่อนมาหาตลอด
เพื่อนมาหาตลอดเลย
ปิดเรียบร้อย ตืดึงตืดึงตืดึง
ทำไมดวงแกซวยอย่างเงี้ยวะมิ้น
ดวงแกนั่นแหละ
ฝนตกทุกวัน
ดวงแกนั่นแหละ
มาเที่ยวทีไร
เมื่อกี้เราขับรถมาเราชิดขวามาตลอดอะรถข้างหลังด่าเราใหญ่เลยอะ คือขึ้นทางด่วนมาไงเขาบอกว่ารถเงินสดชิดซ้าย เรารถเงินผ่อนอะเราก็เลยชิดขวามาตลอด
ไร้สาระเราอะ
อันนี้ได้ไหมสิบคะแนนให้กี่คะแนน
หากัน
โอ้โหครึ่งเดียวเอง
เอาอะไรเยอะแยะ มีอย่างนี้มาทั้งวัน
มิ้นมีหนังสือเนี่ย แอรันเทเลอร์จอห์นสันน่ะ
รู้จัก
แกไม่รู้จักเหรอ
แกนั่นแหละไม่รู้จัก
แกไม่รู้จักจริงเหรอเนี่ย
ฉันรู้จักแกนี่แหละ
ฉันก็ไม่รู้จักเหมือนกัน
ว่าแล้ว
เฮ้ยจอห์นทันเดอร์สวิตมิธ
ทำไม
แกไม่รู้จักจริงเหรอ
เออ แกก็ไม่รู้จักเหมือนกันฉันรู้ ครูอาบอกว่า พ่อหนูดูคลิปทุกคลิปของของพี่เซมเลยอ่ะ เขาบอกวันหนึ่งเขาโดนตบหัวกี่รอบ อีเซมบอกว่าถ้าเป็นกระท้อนอ่ะ มันอร่อยแหละ มันเป็นผู้ชายที่อร่อยโอ้โหเป็นกระท้อน
ใครที่มานะครับ บิดซ้ายฝักบัวนะครับบิดขวาจะเป็นแบบ น้ำมาจากเพดานนะครับ ไม่งั้น จะเป็นเหมือนผมนะครับโอ้ย น้ำมันหล่นใส่หัวเขาจากเพดานนะมิ้นโอเคนะครับมื้อเย็นของพวกเราเดี๋ยวเราก็ Delivery กินเอาไม่ได้ออกไปข้างนอกเพราะว่าฝนตกด้วยขี้เกียจออกไปนะครับก็สั่งมากินกันดีกว่าอวดกระเป๋าใบใหม่ของเราหน่อยอันนี้บอกก่อนว่าไม่ได้สปอนเซอร์นะครับตอนนั้นซื้อมาเองนะยี่ไซส์ประมาณยี่สิบลิตรแล้วก็ซิปพังซิปข้างๆพังนะครับแต่ด้วยความแบบการันตี lifetime เนี่ยเราก็เลยไปส่งซ่อมนะครับที่ซูมคาเมล่าส่งเคลมประกันอะไรเงี้ยปรากฏว่า เขาให้ใบใหม่มาเลยอ่ะ พอเราไปรับของ เอ้ย มันไม่ใช่ของเรานี่หว่าแบบโอ้โห ใบใหม่มาแบบเพิ่งเห็นความสำคัญของการันตีแบบ lifetime ก็คือดีขนาดนี้นี่เองนะ แล้วก็ที่พักที่ The Standard Bangkok มหานครนะครับเขาก็เวลาเช็คอินนะเขามีคูปองให้ สาม ใบนะครับ ใบแรกก็จะเป็นเอ่อเครื่องดื่มค็อกเทลม็อกเทลก็จะหนึ่งแถมหนึ่งนะครับ และอีก สอง ใบก็จะเป็น บัตรเข้าชมที่ตึกมหานครนะ ขึ้นไปชั้นบนเลย ได้ตั้งแต่ประมาณหนึ่งทุ่มถึงห้าทุ่มนะครับ ก็สามารถเข้าไปตอนช่วงไหนก็ได้ ภายในวันที่เช็คอิน หรือจะเช็คเอาท์ก็ได้นะ ออกไปเช็คเอาท์เสร็จกลับมาช่วงหนึ่งทุ่มถึงห้าทุ่มก็มาขึ้นไปดูข้างบนได้ ถ้าฝนตกก็สามารถเลื่อนไปได้อีกประมาณ เจ็ด วันก็คือเออเดี๋ยวเขาจะทำเรื่องให้แต่ว่ามันต้องฝนตกนะ ซึ่งเนี่ยวันแรกเรียบร้อยไปแล้วฝนตก แต่เดี๋ยวผมจะลองดูไปขึ้นอาจจะประมาณสัก สามสี่ทุ่มห้าทุ่มเดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปดูความสวยงามของกรุงเทพในยามค่ำคืนครับ
นี่ bathrobe ใช่ไหม
เออ
ของเขาดูดีมากเลย นึกว่าโค้ทหาบูทมาใส่แล้วก็ไปเดินอยู่ต่างประเทศได้เลยค่ะ
เออ
หัวเราะ
ตรงนี้ก็จะมีนะทีวีมีช่องให้เราดูหลายช่องเลยนะครับ แต่ช่องเดียวที่ผมชอบดูนะฮะ สารคดีกำเนิดมนุษย์ภาคญี่ปุ่น
เราจะขึ้นไปยังจุดที่สูงที่สุดของกรุงเทพเลย ลิฟต์เขามีการ์ตูนให้ดูเพลินๆตาด้วยนะครับ เร็วมากครับ ประมาณ ห้า นาทีเนี่ยก็ถึงด้านบนแล้ว คือตึกมหานครนี้ถ้าเทียบความสูงที่สุดเนี่ยก็เป็นอันดับสองนะ เพราะอันดับหนึ่งเขาจะมียอดปลายแหลมสูงขึ้นไปเลย แซงไปประมาณ สามสี่ เมตรเท่านั้นเอง แต่ผมว่าถ้าเทียบว่าคนขึ้นไปยืนได้เนี่ยที่นี่ก็น่าจะสูงที่สุดในไทยแล้วครับ การได้มายืนที่แห่งนี้คือมองเห็นทุกอย่างในกรุงเทพเลยครับ กรุงเทพยามค่ำคืนนี้โอ้โหมองแล้วก็เป็นภาพที่สวยงามมากจริงเขาจะมี The Sky Beach นะครับ เป็นดาดฟ้าชั้น เจ็ดสิบแปด ของตึกมหานครเลย เห็นวิวกรุงเทพแบบ สามร้อยหกสิบ องศา เห็นจุดสำคัญสำคัญของกรุงเทพได้ทั้งหมดจากตึกนี้ตึกเดียวเลยครับ เรียกว่าเป็นดินเนอร์ที่โรแมนติกสุดๆไปเลยครับ
ดีใจไหมครับที่มาวันนี้ ฉันบอกเลยว่าฉันเลี้ยงแกได้ทั้งชีวิต
ยังไง
แต่แกมีชีวิตได้แค่ถึงพรุ่งนี้เท่านั้น ประตูห้องเช่ามีรองเท้าสองคู่เคียงกัน คู่หนึ่งนั้นเป็นรองเท้าเธอ โอเค กลับมาเรียบร้อยนะครับ นางนอนแล้วนะครับ ปกติกินค็อกเทลแอลกอฮอล์มาดึกๆแบบนี้ เราก็จะมีกิจกรรมเข้าจังหวะ ก็คือการสับหลังนะครับ ปับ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 ก่อนนอนว่านางจะปวดหลังนะฮะ เรามาพูดถึงเรื่องของโรงแรมนี้กันดีกว่านะครับ เราก็ไม่ได้เป็นแบบสถาปนิกสถาปัตย์อะไรมา แต่ว่าเวลาได้เราเข้ามาแล้วเราแค่มองดู วัสดุอุปกรณ์ของเขาเดินมองแต่ละจุดแต่ละชั้น มันมีความสุขแล้วอะรู้เลยว่ามันแบบ มันทำยากแล้วก็มันแมทสีเข้าตรงนี้ตรงนี้เข้ากับตรงนั้น ความเหลี่ยมนี่ก็ไม่มีจะมีแต่ความโค้งมนอะไรเงี้ย เอาง่ายๆแค่ตรงนี้นะครับ นี่แค่หัวนอนก็ไม่ทำเป็นแบบแง่งออกมาเป็นไฟฉายเนาะทำเป็นแบบเรียบๆอย่างนี้ เปิดออกมาฟับ หมุนได้ซ้ายขวา ฟึบแล้วก็เก็บเข้าไป โอ้โห ทำไมต้องทำขนาดนั้น ดีไซน์สวยเหลือเกินนะครับ แล้วเขาก็จะจัดวางมุมโทนต่างๆไว้เรียบร้อยเลย เรื่องการ match สีอะไรต่างๆทำให้พร้อมแล้วแค่ว่าเอาตัวนางแบบไปยืน ก็สวยเลยนะครับ แล้วก็มีกิมมิคก็คือขึ้นตึกมหานคร ขึ้นไปดูวิวข้างบนสวยมาก เรายอมซื้อความ 5 ดาวตรงนี้ก็เออ เจ็ดแปดพันก็ถือว่าโอเคในครั้งหนึ่งในชีวิตก็คือมาพักผ่อนได้ แล้วก็ถ้ามาอีกก็มา <laughs> อยากรู้ว่าห้องอื่นจะสวยขนาดไหนอีกนะครับ แต่วันนี้ก็มีโชคร้ายนิดนึงแหละ ก็คือมีฝนตกนะ บางส่วนก็เลยปิดไป แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ เราตอนเช้าก็จะมีสระว่ายน้ำ เขาจะลองเปิดตอนเช้าแล้วก็มีเรื่องของฟิตเนสนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลุยกันพรุ่งนี้ต่อครับ ไปนอนก่อน
เช้ามาวันนี้เขาบอกว่าสระน้ำเนี่ยจะเปิดตอน เจ็ดโมงนะครับ พอ เจ็ดโมงปุ๊บเราก็ตรงไปที่สระว่ายน้ำทันที เตรียมไปเก็บภาพสวยๆของสระน้ำที่โรงแรมแห่งนี้กันเลยครับ ไม่รู้ว่าดวงผมนี่เป็นอะไรนะ เพลินวันนี้มีคนขอปิดสระครับ แมลงสักตัวก็เข้าไม่ได้ เหมือนเขาจะถ่ายทำมิวสิกวิดีโออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ แล้วแดดมานี่ครูวันนี้อย่างดีเลยนะ เราก็เลยมาออกกำลังกายกันดีกว่าแล้วกัน เออเอางี้แล้วกัน ซึ่งเครื่องปีนคล้ำแบบนี้นะครับ มีเพียง เจ็ด ตัวในประเทศไทยนะ และ เจ็ด ตัวนั้นก็อยู่ที่ The Standard ทั้งหมดเลย เครื่องเล่นต่างๆก็ใช้ของเทคโนโลยีด้วยนะครับ ทั้ง Indoor Outdoor สมกับเป็น Luxury Lifestyle Hotel เลยครับ
โอ้เสียดายจังเลยนะครับ ไม่รู้เป็นซวยอะไรขนาดนี้นะครับ ดวงผมเหมือนเขาปิดโซนเพื่อที่จะจัดงานบางอย่าง เอาร่มออก เอาอะไรอะสายยางอะไร คือคือเข้าไปถ่ายรูปได้แต่ก็ไม่สวยอยู่ดี ก็เลยคิดว่าเออก็ไม่เป็นไรเลยดีกว่า พูดถึงพนักงานของที่นี่นะ น่ารักมากเลยนะครับ แนะนำเครื่อง แนะนำการใช้งาน แล้วก็เรื่องของการเทคนิคการออกกำลังกาย อย่างเมื่อวานโทรไปขอแค่ช้อนกับส้อมกะจะมากินข้าวตอนเย็นเนี่ยเขาก็บอกว่าเอาจานชามมาด้วยเลยไหมเออกินเสร็จปุ๊บเดี๋ยววางไว้ข้างหน้านะครับ เดี๋ยวเข้ามารับข้างหน้าเนี่ยคือโอ้โหคือบริการแบบเหนือกว่าที่ลูกค้าแบบ expect ไว้อะและยูนิฟอร์มเขาก็จะแบบสบายๆเบาๆดูไม่แบบทางการจ๋านะ เพราะว่าคอนเซปต์ที่นี่ก็จะเป็นเหมือน สีสันของความเป็นคนเมือง การใช้ชีวิต ตกเย็นกลางคืนก็มีการ drink การใช้ชีวิตตั้งแต่กลางคืนยันเช้า เช้ายันกลางคืนก็เป็นสีสันของความเป็นกรุงเทพความเป็นมหานครของประเทศไทย ก็เลยจะไม่ได้แบบว่าโอ้โหใส่สูททางการจ๋าแล้วยืนครับครับอะไรก็ไม่ใช่ ก็จะเป็นเหมือนสไตล์แบบสบายๆเป็นเหมือนเพื่อน เป็นเหมือนคนที่คอยให้บริการ โอเคเดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อน เดี๋ยวไปดูว่าอาหารเช้าของที่นี่จะเป็นยังไง แล้วก็ไปเที่ยวกันต่อวันนี้ครับ
อาหารเช้าของที่นี่ก็จะอยู่ที่ห้องอาหาร Standard Grill ชั้น ห้า นะครับ ซึ่งธีมวันนี้ใส่ชุดยีนมาให้เข้ากับความเรโทรของที่นี่หน่อย และห้องอาหารเนี่ยมีความเป็นอเมริกัน ความโค้งมนต่างๆ ก็ทำได้สวยมากๆ และพื้นเขานี่ถ้ามองดีๆ เป็นเหรียญเซนด้วยนะครับ โห ใครอยากหาเงินก็เอาจอบมาโรงแรมเลย อาหารเช้าของที่นี่ก็จะเป็นสไตล์ à la carte นะครับ สั่งได้ไม่อั้น อาหารหน้าตาดีแล้วก็รสชาติอร่อยมากครับ และดวงของผมวันนี้ก็ยังไม่ทันไรเลยครับ ฝนตกลงมาอีกแล้ว โอ้ชีวิต
เที่ยวกรุงเทพสองวัน ฝนตกสองวันขอบคุณมาก กำลังพยายามแต่งตัววินเทจ แต่ก็ได้นะ หน้าแกเรโทรเยอะมิน
หน้าแกละสิเรโทร
โอเค ก็เดี๋ยวเก็บของเตรียมจะเช็คเอาท์เรียบร้อยแล้ว เมื่อคืนก็นอนสบายมาก
ใช
มินนี่อะไร
่
หลับไปตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ <laughs> รู้ตัวอีกทีตื่นเช้าแล้ว
เช้าแล้ว
หมอนนิ่มมากสบายมาก
ที่นอนดีค่ะ
แล้วก็มีเรื่องของไฟที่นี่ เปิดเนี่ยไม่ใช่แค่
อ่า ใช่ระบบไฟของที่นี่
เออ
มันจะค่อยๆสว่างแล้วก็ค่อยๆดับ
อ๋อดูแบบ เออ
ลง อืม มันแบบว่าดูแบบส
จะ
smooth ไปซะหมดอะไรอย่างนี้อืม
เออ จะไม่ใช่แบบว่าเปิดปุ๊บติดปั๊บอ่าไม่ใช่
ใช
อัน่นั้นดูแบบไม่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 ค่อย luxury เท่าไหร่
อืม คือแบบงานตกแต่งของเขาอะ
อืม
ดีมาก
แล้วก็มีชาวต่างชาติเยอะมาก มีคนจีนเพียบเลย
คนจีนเยอะมากค่ะ
เออ เขาก็พูดว่า 这个白色อันนี้สีขาว
<chuckles> เออ
这个红色อันนี้สีแดง
อืมอืม
这个蓝色
<laughs>
<laughs> มิ้นทำไมมือไวจังเลย
จักกะไอเซอร์เอ๊ะเดี๋ยวโดน
แล้วเราก็ชอบการดูแลของพนักงาน อย่างเมื่อกี้ตอนเช้า โทรไปหาเขาบอกว่า เอ้ย เออ เรากินข้าว
ชั้นไหน
ชั้นไหนจำไม่ได้ เขาก็พูดว่า
อืม
อ๋อ อยู่ที่ชั้นห้านะครับ แล้วก็คุณปิติพัฒน์เอ่อสามารถทานได้ถึงเอ่อสิบโมงครึ่งนะครับ สิบเอ็ดโมงจะเป็น last order นะครับ คือ เฮ้ย รู้ชื่อเราด้วย <laughs> คือแบบคงแบบ
อ่า มันแสดงถึงความใส่ใจของพนักงาน
คือคือระบบเขาคงลิงก์กันมาแล้ว แต่ว่าเขาพอเขาพูดชื่อเราเราก็เฮ้ย โอ้เขารู้ชื่อเราด้วยเนาะ เออน่ารักจังเลยอย่างเงี้ย
อืม ใช่
จนแบบลืมไปว่าเมื่อกี้ชั้นไหนนะ <laughs> งงตัวเอง
<chuckles> ชวนคุยนานไปหน่อย ห้องอาหาร
<laughs> อืม
น้องพนักงานก็คือแบบการถามการแนะนำการอะไรอ่ะคือดีหมด
แล้วจะมีความเป็นกันเองไม่ทางการ
อืม ใช่ ใช่
ชวนคุยกัน อ๋อนี่ครับเคยมาครั้งแรกใช่ไหมครับอะไรเออแบบโอ้โหแบบน่ารักมาก
อืม ใช่
ที่ชอบสุดคือมุมถ่ายรูปเยอะมาก
ใช่มุมถ่ายรูปเยอะมาก
เออมุมถ่ายรูปเยอะมาก
แต่ละมุมคือสีสันคือแบบมันดู colorful
มีความเรโทรมีความ modern โอ้โหสวยงาม
มีความคุมโทนของเขา อืม
จัดว่าเป็นที่พักที่มีคอนเซปต์ที่ชัดเจนจริงๆ เรื่องของ Design นี่คือที่สุดจริงๆครับ เป็นโรงแรมระดับ 5 ดาวในกรุงเทพที่สักครั้งหนึ่งนะได้ไปลองสัมผัสความสวยงามและก็กิจกรรมต่างๆของที่นี่ ไปลองดูวิวที่สูงที่สุดในกรุงเทพกันครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกัน แล้วพบกันคลิปหน้ากับผมเซมเที่ยวสุดตัวครับ